เจ็ด วิธีมีพลังงานบวกในทุกๆเช้า ข้อหนึ่งนะคะ วางโทรศัพท์ไว้ห่างจากตัวคุณ ก่อนที่คุณจะเข้านอนในทุกๆคืนนะคะ ให้คุณปิดเสียงโทรศัพท์ แล้วก็วางโทรศัพท์ไว้ห่างจากตัวคุณ อาจจะวางที่โซฟาหรือว่าห้องรับแขกก็ได้ ตื่นเช้าขึ้นมา ก็ห้ามจับโทรศัพท์ในทันทีนะคะ หลังจากอาหารเช้าเนี่ย คุณค่อยเช็คข้อความหรือว่าโทรศัพท์ ซึ่งจะช่วยทำให้ตื่นเช้าวันใหม่ของคุณรู้สึกว่าสดชื่นแจ่มใส แล้วก็มีพลังงานมากกว่านะคะ ข้อสอง คิดแต่เรื่องที่ทำให้คุณมีความสุข ตื่นเช้าขึ้นมานะคะ คุณควรจะหาเรื่องที่คุณคิดแล้วคุณมีความสุข อาจจะเป็นอนาคตที่คุณวาดฝันไว้ว่าต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ คุณคิดแล้วมีความสุข คุณคิดแล้วฟินนะคะ ซึ่งมันจะช่วยทำให้เช้าวันนั้นของคุณนะคะ มีพลังงานที่เป็นบวก มีความคิดที่เป็นบวกนะคะ แต่วันไหนก็ตามที่คุณรู้สึกตื่นเช้าขึ้นมา คุณรู้สึกหดหู่ คิดแต่เรื่องอดีตที่ขมขื่นของคุณวันนั้นทั้งวัน คุณก็จะไม่มีความสุข และก็จะมีแต่เรื่องลบๆ เรื่องความคิดลบเข้ามาใน ในใจของคุณนะคะ ข้อสาม ออกกำลังกาย ตื่นเช้าขึ้นมานะคะ ควรจะหากิจกรรมที่ทำให้ร่างกายของคุณเคลื่อนไหว โดยการที่จะอาจจะออกไปเดินออกกำลังกายข้างนอกบ้าน หรือว่าออกกำลังกายในบ้านโดยการที่เต้น cardio ก็ได้นะคะ หรือว่าออกกำลังกายอะไรก็ได้ที่คุณชอบนั่งสมาธิ การนั่งสมาธิจะช่วยทำให้จิตใจของคุณเนี่ยผ่อนคลายและร่างกายของคุณจะได้รีแลกซ์ด้วยนะคะ และและถ้าวันไหนที่คุณรู้สึกว่าคุณเครียดนะคะ ให้คุณหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ ซึ่งจะทำให้ความเครียดของคุณเนี่ยคลายความเครียดลงไปได้ ข้อสี่นะคะ การขอบคุณ ตื่นเช้าขึ้นมาให้ฝึกการขอบคุณ สิ่งที่คุณรู้สึกว่าขอบคุณอะไรก็ได้ แม้แต่เพียงเรื่องเล็กๆน้อยๆ แม่ทำกับข้าวอร่อยๆให้กิน เพื่อนซื้อขนมมาฝากก็ขอบคุณ การที่คุณฝึกคำขอบคุณในทุกๆวันนะคะ จะช่วยทำให้ทัศนคติและก็ความคิดของคุณเป็นบวกได้อย่างสมบูรณ์แบบนะคะ ข้อห้า กินอาหารที่มีประโยชน์ การที่คุณตื่นเช้าขึ้นมา คุณกินอาหารที่มีประโยชน์กับตัวคุณเอง อย่างเช่น อะไรก็ได้ที่คุณรู้สึกว่ามีประโยชน์ น้ำส้ม นม ขนมปังโฮลวีต แล้วก็เนยถั่ว ไข่อะไรก็ได้นะคะ จะทำให้ความคิดแล้วก็ร่างกายของคุณเนี่ยมีสุขภาพที่ดี ความคิดที่ดีได้ ข้อหกนะคะ มองภาพแต่สิ่งที่สวยงาม ตื่นเช้าขึ้นมาให้คุณมองหาภาพแต่สิ่งที่สวยงาม อาจจะเป็นดอกไม้รอบบ้านคุณ ต้นไม้สวยๆนะคะ ตื่นเช้าขึ้นมาห้ามดูข่าวที่มันเป็นข่าวอาชญากรรมข่าวร้ายอะไรนะคะ เพราะวันนั้นทั้งวันของคุณ ถ้าคุณดูข่าวที่ไม่ดี ภาพที่ไม่ดีไม่สวยงาม จะทำให้วันนั้นของทั้งวันของคุณเนี่ย คุณรู้สึกว่าคุณมีจิตใจที่หม่นหมอง แล้วก็รู้สึกหดหู่ได้ ดังนั้นตื่นเช้าขึ้นมาดูภาพที่ดีที่สวยงามจะทำให้เช้าวันนั้นทั้งวันของคุณนะคะ เป็นวันที่สดใสนะคะ ข้อเจ็ดนะคะ จัดเตียงนอนให้เรียบร้อย ตื่นเช้าขึ้นมาควรจะจัดเตียงนอนให้เรียบร้อยนะคะ ซึ่งการที่คุณปูเตียงจัดเตียงให้เรียบร้อยเนี่ย มันจะเป็นการปูทางไปสู่ความสำเร็จตั้งแต่ตื่นเช้านะคะ ตื่นเช้าขึ้นมาจัดปูเตียงให้เรียบร้อยฝึกเป็นนิสัยนะคะ และนี่ก็เป็น เจ็ด วิธีที่จะช่วยทำให้คุณเนี่ยมีพลังงานบวกได้ในทุกๆวันนะคะ ด้วยรักและปรารถนาดีจากครูนุชนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ